เจ๊เขาเป็นผู้หญิงเขาก็วิ่งช้าสิก็รอเขาให้เจ๊เขาตามมา
ทำไมผู้ชายเดินเร็ววะ
อ่าผู้ชายแข็งแรงก็วิ่งไวไง
ผู้หญิงไม่แข็งแรงใช่ไหมผู้
ผู้หญิงวิ่งช้ากว่าผู้ชาย
ผู้หญิง ผู้หญิง ผู้หญิงฮะผู้หญิงไม่ใช่เป็นผู้ชาย
ใช่
แก๊งยาอูซ่าอยู่นี่เลย
อยู่ตรงไหนเหรอ
ตรงนั้นน่ะใช่อ่ะมันกำลังอาละวาดเมือง
เหรอ
ใช่
ไปดูกันเลย
ไปเจ๊ เอาเจ๊มาทำไมเนี่ย นี่
ตรงไหนอ่ะ
นี่ไงตรงนี้ไง
อุ้ย นี่ นี่ที่ที่บ้านของแก๊งยากุซ่านี่
ใช่ เธอเร็ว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 ๆเจ๊ อ้ายโดนแล้วชน
เธอไม่รอฉันเลยนะ
ไม่รอ
รอเจ๊ก่อนสิ
รอ